และแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ได้เข้าสู่เขตอำเภอแม่เสรียงแล้ว และครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งแรกของผมที่เดินทางมาถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ทางลงยาวๆเลยครับเป็น10 กิโลได้นะเมื่อกี้นะโอ้โห ลงแล้วก็เรา regen นี่สนุกมือเลยนะฮะอ่ะอีกประมาณ3 กิโลนะฮะเดี๋ยวเราก็จะถึงร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวไปกัน
ที่เราพบได้การเดินทางทุกเส้นทาง บอกเล่าเรื่องราวและความสนุก
และในที่สุดนะครับเพื่อนๆเราเดินทางมาถึงที่ร้านสุขคอฟฟี่108แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะไป อ้าวสวัสดีครับโอ้โหพี่ก็เป็นเจ้าของสุขคอฟฟี่
ใช่ครับ
108สาขา3นะฮะโอ้โหวันนี้ก็พอดีเราติวไว้ขอชาร์จไฟนะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับพี่เดี๋ยวช่วยโปรโมทร้านนิดนึงครับว่าร้านอยู่ที่ไหนยังไงครับผม
ร้านผมคือตอนนี้สาขา3อยู่ที่แม่เสรียง แล้วก็สาขา2ก็อยู่แม่เสรียงสาขา1อยู่แม่ลาน้อยครับ
เอา
ก็เลยเกิดว่าเป็นชื่อสุข สุขกาแฟผมชื่อสุขใช่ไหมครับไม่มี
ใช่ สุดยอดเลยครับพี่แต่วันนี้ยังไงขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จับมือกันและไปสังคมที่ไม่เหมือนใคร
และนี่นะครับก็คือจุดที่เราขอทางร้านชาร์จนะฮะแหมจอดกันหน้าน้ำพุน้ำตกกันเลยนะฮะ <laughs> รับรองเย็นแน่แต่ตอนนี้แดดไม่เย็นเลยนะฮะร้อนมากนะครับเพราะว่าเราลงมาจากภูเขาเมื่อกี้นะฮะก็คือโอ้โหอากาศร้อนทันทีเลย <laughs> หน้าหนาวยังไงของเขาเนาะเอาละครับเพื่อนๆแบตเตอรี่เราเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า เปรม ลืมของไว้ที่บ่อแก้ว
แก้วสวนบ่อแก้ว
ขับกลับไปอีก
เชียงใหม่
70 โลโอ้โหผมกับพี่ไก่นะคงต้อง ล่วงหน้าไปก่อนนะก็เดี๋ยวเราไปกันที่พักของเรานะฮะวันนี้เราพักที่แม่ลาน้อยเราไปที่เพลินไตรีสอร์ทนะฮะอีก30 กิโลเมตรนะออกเสียงดีๆนะ
ไปด้วยกันเสมอ Electric Vehicle ของเราท่องไปทุกเส้นทาง
เอาละครับเพื่อนๆเราเดินทางมาถึงรีสอร์ทของเรานะฮะก็คือเฮิร์นไตรีสอร์ทนะฮะมาสรุปทริปกันนะครับการเดินทางของเราทั้งหมดวันนี้นะฮะเป็นระยะทาง 226 กิโลเมตรนะครับในทางภูเขาเกือบทั้งนั้นนะครับบรรยากาศก็ดีนะวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณทางร้านกาแฟ Good Morning ม่านหมอกคาเฟ่สุขคอฟฟี่108นะรวมถึงที่พักที่นี่ด้วยนะครับก็คือเฮิร์นไตรีสอร์ทนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ก็เพื่อนๆอยากตามรอยนะครับผมได้เซ็น MOU ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกร้านกาแฟและที่พักนะครับก็ตามรอยมาได้เลยนะครับพรุ่งนี้รอชมต่อนะครับใจซูปังอุ้งแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าวันนี้ขอสวัสดีก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับนอนแล้วนะ